สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลายแหละ วันนี้เราก็มาสมุทรสาครที่วัดโกกกากนะครับ ผมงานวัดเนาะ มื้อนี้เราจะมาเบิ่งเสียงอีสานครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน เพิ่นว่าอั่น
เลี้ยวซ้าย
หมอลำมันสอดแจ้ง วิวข้างหน้านี่สวย เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหน้า เรามาดูเสียงอีสาน ตอนนี้เราก็หาที่จอดรถอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง น่าจะเป็นฝั่งนี้มั้งพี่ที่จอดรถ จอดรถก่อนพี่น้อง
100 เมตรเลี้ยวขวา
หาที่จอดรถแป๊บนึงนะครับพ่อแม่พี่น้อง จอดรถแป๊บนึง ตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิย่างเข้าไปในงานเนาะครับพ่อแม่ ต้องย่างออก เป็นครั้งแรกที่ได้มาสมุทรสาครแล้วมาวัดโกกกากเนาะพี่น้องเนาะ งานใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะถ่ายบริเวณนี้ให้ดูรอบๆนะครับผม โอ้โห ต้นไม้นี่สวยมากพ่อแม่พี่น้อง เราจะเดินเข้าไปในงานนะครับผม เราจะเดินไปฝั่งนี้ วัดอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้ จะเข้าไปในงานแล้วพี่น้อง งานใหญ่มาก แล้วแสงสีทุกอย่างเยอะมาก คนก็เริ่มน้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้ว คนเริ่มกลับบ้านกันหมดแล้ว คนกลับเราเพิ่งมาถึง วัดสวยมาก เครื่องเล่น เครื่องเล่น เวทีหมอลำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอด เวทีเสียงอีสานแล้วเด้อพี่น้อง เวทีอยู่ข้างหลังเราฝั่งนี้ ตอนนี้เราซื้อน้ำโค้กอยู่ เวทีอยู่ฝั่งนู้น เวที เดี๋ยวจะซูมเวทีให้ดูนะครับผม กำลังโชว์เลย
ความงดงามแห่งผ้าไหม
โชว์ผ้าไหมแพรวาอยู่นะครับผม
สดสวยหลากหลายและงามตา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานนะครับผม แป๊บนึงนะครับ สั่งโค้กอยู่ได้โค้กแล้ว เอาโค้กกันแป๊บนึง เข้ามาบนเวทีคนเยอะมากเลย โอ้ยคนนั่งดูบ้างหรือเปล่า อ๋อมีโดรนด้วยถ่ายด้วย มีโดรนถ่ายด้วย ตอนนี้กำลังโชว์
ใจ แค่นอ น้อง เออ ขอบคุณที่บ้านอีสานลำเพลินครับ ขอบคุณลูกชุบด้วยนะครับ ขอบคุณซอรี่นะ
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาใจแดนนา ดอน ถิ่นคนปอนปอนจากบ่อนนอนที่เคย
ความทุกข์ความยากความลำบาก
คนเคย
ว่าใส่ลบคำนี้ไม่แรงหัวใจ ไม่ยิ้มกับใครส่งเสียงวอนวอน
โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตี 3แล้ว หมอลำมาปิด6 โมงเช้า แต่ว่าตอนนี้มันตี 3แล้วเราต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อเนาะเราต้องกลับไปทำงานต่อเราก็เลยต้อง กลับก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ